แจ้งข่าวด่วนเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการเยียวยาวันนี้ล่าสุด 7 มิถุนายน 2564 คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงิน 3,000 บาท วันนี้มีความชัดเจนที่สุดหมดเขตวันนี้หากใครมีความประสงค์อยากเปลี่ยนสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาท ฟังด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัส
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมทุกท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะคุณผู้ชม วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในการเตรียมความพร้อมรับเงิน 3,000 บาท ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่มีความประสงค์อยากจะรับเงินในโครงการคนละครึ่ง 3,000 บาท สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้ค่ะ โดยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโครงการในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีความประสงค์อยากเปลี่ยนสิทธิ์ไปใช้คนละครึ่งรับเงิน 3,000 บาท สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไปคืนที่กรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานการคลังจังหวัดทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากสถานีข่าวกระทรวงการคลัง นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เผยว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเตรียมความพร้อมที่จะดำเนินโครงการมาตรการเยียวยาประชาชนและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วสำหรับ ส่วนโครงการคนละครึ่ง 3,000 บาทจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 และทางรัฐบาลยังเปิดสิทธิ์ให้คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีความประสงค์นะคะอยากจะเปลี่ยนสิทธิ์ จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเดือนละ200 บาทนาน 6 เดือนนะคะคุณผู้ชมรวมแล้วอยู่ที่ 1,200 บาทเปลี่ยนสิทธิ์มาใช้ในส่วนของคนละครึ่งในเฟสที่ 3 รับเงิน 3,000 บาทก็สามารถดำเนินการภายในวันที่ 7 มิถุนายนซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนประสงค์จะรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่
สำ
3 รับเงิน 3,000 บาทหรือมีความประสงค์จะไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนนะคะรับอยู่ที่ 7,000 บาทก็จะต้องสละสิทธิ์การเป็นผู้มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยให้ท่านนำบัตรมาคืนที่กรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังภายในวันที่ 7 มิถุนายนซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็จะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ก็คือวันที่ 14 มิถุนายนแล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ภายในวันที่ 21 มิถุนายนหลังจากนั้นวันที่ 28 มิถุนายนนะคะสิ้นสุดวันที่ 28 ก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์โครงการบัตรคนจนแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของสิทธิ์ที่ท่านจะขอเพิ่มก็คือคนละครึ่งและยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะหากคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนสิทธิ์ก็ดำเนินการได้ตามนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ